เพื่อใน ช่วง เย็นที่เรา ได้สวดมนต์ทำวัด เจริญพระพุทธมนต์ ก็ทำให้เป็น นิสัยไว้ เพื่อไม่ให้เรา ไปหลงกับ ชีวิตที่เหลือน้อยต้องใช้คำนี้ อะไรที่เราจะตักตวงได้ อยู่ในโลกมนุษย์ที่อันเป็นกุศลผลบุญและบารมี ธรรมทั้งหลาย ก็พึงแสวงหาให้ยิ่งขึ้นไป จนกว่าวันหนึ่งเราไม่มีกำลังที่จะเคลื่อนไหว วันนั้นเราก็จะ ไม่ได้รู้สึกว่าเรา ทอดทิ้งชีวิตไปโดยเปล่าประโยชน์ หรือเพียงความคะนองความสนุก แต่เราก็ยังหาสาระ ใน เวลาที่เราใช้ก่อนจะหมดลง เพราะว่าโลกมนุษย์นี้ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะหา ทรัพย์ภายนอกจนเราไม่มีเวลา เหลือให้กับชีวิต ที่เป็นมนุษย์ ตั้งแต่รักษาศีล เจริญกุศลบำเพ็ญภาวนา จนถึงอบรมจิตชำระ กิเลสและเครื่องเศร้าหมอง